โอ้ไม่เอา สปิริตโดโด
มันมาแล้วเลย ตัวเรือนเลย
เอ้ยมันมาแล้วมันคิปเปอร์66 ซีน
โอ้ มันยังไงล่ะ เอาไงดีวะ ไม่นะ
เรียนดูปิ๊กเป็นตัวไหนนะ จำไม่ได้หรอ อาริกาโต
มาได้เวลาสอยมันละ ตัวมันใหญ่ยังวะ โอ้1.8เนี่ยเลเวลด้วย
อย่าลืมใส่ลูก
เฮ้ยน้องระวังนะเร็ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ยแรงแรง
น็อกน็อก เอาวะ นกไม่เห็นเริ่มโน
ทำไมถึงอยากได้ตัวนั้น
เวลเต็มแล้วก็เป็นธาตุมืด
อ๋อชื่อชัยฮวนอ๋อจำได้แล้วตัวนั้นน่ารักน่ารักมากชัยฮวน
เล่นเปล่าถ้ามันเล่นเขาเอาไปเวล
ไปเร็วเลย
เห็นปะความสามารถเดียวกันกับเจ้านี่เลย คอนโทรลไม่มี เอ้ยจบละ เขาส่งไอ้เจ้านี่กลับบ้าน
เด็กกับซูเมโนเดียว มันไม่ยอมขี่นกเพราะว่าตัวเขาไม่วาร์ปแบบนี้
อ๋อ
โอ้ my god
โอ้ยเกาะนรกหมา
อันนี้ก่อนแรปเตอร์ตรงนี้ได้ไงวะ
นั่นดิ
โอ้โอ้
หนีแล้ว
อ๋อมีตัวหนึ่งที่เขาบินได้ปกติ ไว้มืด แบบปกติ
ปกติกับตัว เออที่รักไม่ปกติกับตัวที่ไม่ปกติ
ใหญ่ ก็เขาเวลาบินนะมันจะว้าไม่เป็นไร
ไอเดอร์
มันทำให้เขารำคาญปวดตาเนี่ยไม่ค่อยชอบแบบ สัตว์ขี่ปกติไงชอบอะไรที่มันนิ่งๆเวลาขี่นานมาแล้วมันปวดหัว
ดาร์กเมกาแรปเตอร์
โดโดไวเวิร์นว่ะ ในสิ่งบอทจิมโบ
โดโด้ไว้เอาปะเอาปะเอาปะ
ทำได้เหรอแกได้เหรอแต่ว่าตัวมันน่าจะโหดมาก
เอ้ยเพศ
เฮ้ยบัตรมาเตอร์ บัตรมาเตอร์
เฮ้ย
เกิดเบสิกบอท
บัตร เอาบัตรเอาบัตรเอาบัตร
ตัวกู้นะ บัตรมาเตอร์
เอามาก่อนก็ได้เดี๋ยวตอนออกก็เป็นตัวเมียแล้ว
อะ <laughs> ใช่ แต่ว่า โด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  โอ้โดโดก็เพศผู้แมวละ แต่บัตรมาเธอร์บัตรตัวผู้
เอา
เอาบัตรมาเธอร์ก่อนใช่ปะ
บัตรมาเธอร์เท่าไหร่ ใช่
บัตรมาเธอร์ข้ามสนุก3 ล้าน
3 ล้าน
3 ล้าน 4
ล้านล้าน ล้านหนึ่งเท่าไหร่นะ150
1.5 1.5เท่ากับ100 100นัด
ที่แล้วมีเท่าไหร่เอ้ยเขาว่าพอ
135
มัน ตัวนี้มันไม่โหดมันไม่เหมือนแมนตีคอที่เดินแล้วแบบยิงไม่โดนแล้วก็ไม่ยิงพิษให้เราหลบ เพราะว่าน่าจะไหว
1.8 100นัด1.8
ได้ ไม่ยังไงนะ
เอามาที่32 35
อ๋อไกลอยู่เขาว่าไป เดินไปไวเร็วไป เออ อ๋อดูหน้ามันหน่อยดิใช่ตรงปากที่มันเป็นน้ำเพราะว่าไม่รู้
อยู่ตรงริมน้ำเลย
ไอ้เหี้ยแล้วเขาว่ามาทำไมซากุระ ว่าผิด
มีตัวอะไรที่บินได้ง่ายๆวะ เฮ้ยดักกิฟฟิน แต่ดักกิฟฟินจะสลบว่ะ
ไม่สลบหรอกตัวนี้มันไม่มีสลบใช่ปะ
อะไรที่มันพิษไม่ไว้ใจ
อ๋อ เพิ่งเจอไอ้จะเข้าไปโอ้ย
เรวิงเหรอ คอสติก อีกแล้ว
กิฟฟินตัวนี้หลับนานไปหน่อย
โอ้โดโด โดโดไววนมันจะเข้ามาชนกับ ไอ้มันมาเถอะอยู่ใกล้กันมากเลย
ต้องยิงไอ้เจ้านั้นวะ
ถ้าเข้ามาใกล้เกินเขาก็ต้องยิง แต่รอบนี้เขาทำปืนมาโคตรดี เม็ดละ400,000
แป๊บนึงนะ นั่นไงโง่ จับนะ
ตัวน่ะ อ๋อเลจิน
ออริจินโดโด แม่งบินไปลง ตรงหัวเขาพอดีแล้วตัวจุ่มน้ำขึ้นไม่ได้โอ้โห คอมโบ
โคตรสว่างเลยออริจินโดโด
จริง
เกิดไม่ไหว
ไม่ชอบหน้ามันเลย อ๋อบัตรมาเธอร์มาเกิดตรงนี้เลยเหรอ
เห็นว่าลูกน้องมันเป็นเวลาปวดเยอะเลย
ใช่เขาพร้อมละ
เขาก็เลยดีละ
ว่า
ระวังมันโดโดเห็นบ้างมันก่อน ไม่รู้ความแรงมันเท่าไหร่เผื่อกันทีเดียวตายไม่ความโหดหมดโดโดเล็กแน่เลย
แต่ขอดูโดโด้หน่อย
มองไปที่ทิศ โอ้ยเหี้ยเข็มทิศแม่ของนั้น ประมาณทิศละ
ประมาณนี้ ทำไมเขาไม่เห็นวะ น่าจะอยู่ไกลปะ
ตรงนั้นที่เขาหันไป ตัวมันไม่ได้ใหญ่มาก เอาไปละ
แล้วเราตีเจ้านี่กัน เอาได้ปะ
ไม่เสียวโดโดบินวนมัน ยาวเลย
ได้ หนึ่งสองจ้ำ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขึ้นน้อยไปแล้ววะอ๋อถูกแล้วถูกแล้ว พอป่าวะ เฮ้ยฮิวก่อน นี่เลยอ้อมมาอยู่ข้างหลังมันดูดิยิงตูดเลย ไม่อ่อนแรงงั้นอะ
ก็มาเดินนะ
แข็งโป๊ก เขาเห็นว่าเหมือนมอดมันสามารถตอนไข่และกลายเป็นตัวเมียใช้เครื่องแปลงเพศ
มันติดบั๊กเหรอ
ไม่รู้อะเรียกลูก
คิดว่าน่าจะพอนะ กระสุนเขายังเหลือ เยอะ
ก็เหลือ50 สี่ไหวอยู่
ไม่ควรเดิน ยังไม่ควรเดิน
สวย
หรอ
เหลือลูกมัน ที่จะไม่น่าให้เราเข้าใกล้แม่มัน
โอ้ เอ้ยนกตัวนี้น่าจะอันนี้อยู่เนเจอร์แน่เลย
เออนกเขาอะไรวะไปไกลก่อน
ระวังไว้ไปว่าไอ้เหี้ย กลับมาทำแม่งนะ เป็น ดีนะตัวมันแย่
จริง
ถ้าตัวเล็กแต่มันวิ่งอย่างนี้อยู่เลย
เดี๋ยวนะ
ไปขี่ได้ไหม
ได้นะ ยังจะใช้ saddle อีก
กูต้องใส่เซ็ตดุนดอก มาความกลับมานะ
ใส่ไอ้อะไรนะ ก็ใส่ไปละ พามันกลับบ้าน ครับ ไม่โวยวายแล้วนกอยากกลับบ้าน
มันจะส่งกลับสุดกุลาไว้ก่อนแล้วกัน ดูมันจะว่าบอก
ไอ้นี่ก็ยังไปได้โอเค
โอเคตรงไปเลยเวลาเลย โอ้ได้จะควรกลับไปที่ซากุระ
แต่
บ้านเราไม่มีเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย โคตรวุ่นวายเลย
โดโดไอ้ใช่ปะ เวล40เอง เพราะว่าเราต้องสู้กับมัน ที่รักอยากได้มันไหมโดโดไว้บน
อย่าได้อยู่ ขันไป
อ๋อ อยากได้อยู่นะ
เฮ้ยหมอนี่เป็นไรนะ
เออแต่กระสุนเราไม่พอนี่หว่าเนาะ
โอ้ไม่พอนะ บ้านเราโคตรวุ่นวายเลย
ไวล่าท็อกซิก จริง บัตรมาเธอร์จับมาเพราะว่า ไม่รู้หรอกมีแปลงเพศจริงไหมนะแต่ว่า ให้มันอยู่คู่กับตัวผู้มันจะออกไข่ไวเพราะว่า
ไม่เป็นไรถึงเครื่องมือเราจะเก่าแต่หมอเราใหม่
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ไม่มี หมอใหม่เป็นคนไม่น่ายินดี
<laughs>
โอ้เฮียเนี่ย ในโคติกไวเวิร์นเกิดแล้วแม่งเขาเผลอไปตีมันตายละ เอาตายแล้วตายอีกด้วย
โอ้ยเดียวกูไม่กล้าว่ะ
โอ้ชิบหายละนกแม่งล่วง นกกัดมันดิ สู้เองเลยรู้ว่าเองทำได้เองเก่งอยู่แล้วสู้เองเลย
เส้นเล่นมันฮักหน่อย วันมาเดอร์
อ่าไพมอลเฟียมั้ง ตัวไพมอลเลย ไพมอลชัตกันโพเทน
ไปชัดกันไว้โมเบียธรรมดาเขาครับมาแวะ
ไม่รู้อะ เราต้องดูกระสุนมันว่ามันกระสุนทำอะไรได้
เดี๋ยวนั่นดูกระสุนเดียว
อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้แบบ narcotic แบบยิงออกไปปุ้งเอาไว้แบบยิงตัวใกล้ๆจุก
เฮียกูจะรู้ได้ไงเนี่ย อันไหนพี่ขี่บัตรมอเตอร์วะ
ๆใช่อะพิมพ์ชื่อมันไม่เจอเลยเหรอ
ไม่เจอ
ไอ้เหี้ยเกมแม่งตลกแล้วหรือมันขี่ไม่ได้วะ
โอ้ยเจอละ เอาสะกดผิดนึกว่าใช้บัตร
เออเขาไม่รู้อ่านว่าอะไรพูด
นะพูด ดูแขกกูเกาว่า
ตรงนี้เป็นเหมือนไอ้นี่เลย raptor เลย เกิดต่อหน้าด้านๆตรงเนี้ย แต่เป็น wyvern แต่ว่าไม่เยอะเท่ากับ wyvern แต่แม่งเกิดต่อหน้าเลย ถ้าเราจะฟาร์มโอเมก้าหรือ Demonic Wyvern ถ้าวันหนึ่งมันเกิดแล้วนะตรงเนี้ยน่าจะ work ตอนนี้มีเลือดโอเมก้าแบบเยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ยเองไปไหน
เพราะว่าเราต้องเดินหาเองวะที่รัก search ไม่เจอเว้ยบางตัว แสดงว่าที่รักเดินแล้วเพิ่งเจอแบบแล้วมันไอ้นี่เลยแน่เลยมัน spawn ตรงนั้นเลย
อะไรอ่ะ
ไอ้เจ้าไอ้ Bloodmother อะ ที่รักเดินไปเจอปุ๊บแล้วมันก็ spawn ตรงนั้นเลย คิดว่านะ
ไปแล้ว
มี anglerfish ด้วยวะ
<laughs> โดนคนน่ากลัว
น่ากลัวดิ
โอ้ my god โอ้ my god
ครับ โอ้
<laughs> โอ้ my god
ถ้าเป็นตัวเมียจะวางไข่ขนาดไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันเรียกได้เรื่อยๆเลยเราก็น่าเกลียดอ่ะ อ๋อไปก่อน นะ อะไรเนี่ย ในคนนี้ขึ้นหัวใจกันใช่ไหมเห็นไหม อ่ะ
ผสมพันธุ์กันได้นะ
อ๋ออ๋อเชียร์เชียร์ แต่งี้กูเอาใส่
เดี๋ยวนะ
ถ้ากูใส่ยีเนื้อไม่ได้ อ๋อ
อย่าบอกนะว่ามันไม่ได้เป็นมินเนี่ยน
กู เนียนเนียน
ยูเบอร์ เออ โหดูดิเขาอยากสู้ไอ้นี้นี่ชะมัดเลย ไม่มาสู้ได้นะเนี่ย ถ้ายังเทไม่ได้ค่าทิ้งในตอนนี้อาจจะมีประโยชน์กว่า
แต่มินเนี่ยนมันไม่ยอมหายไปไหนหรอก
อยู่ให้แหลก โอ้โหไอ้เหี้ยต่อย <laughs> ต่อยล้านหนึ่ง โอ้ยเหี้ยต่อยล้านหนึ่งแรงจัดเลยวะ <laughs> อินโดมินัสตัวหนึ่งกัดเท่าไหร่นะล้านหนึ่งอีกตัวหนึ่งกัดหลักแสนเองเนาะ
ใช่แล้ว เขากำลังลองใช้งานในโมดี
ล้านหนึ่ง เลือดอินโดมินัสตัวนั้นเรามีเท่าไหร่นะ
เวลา20 ล้าน ถึงคนในบ้านเลยวะ
ใช่ แสดงว่าเราไม่น่าปิดงานเจ้าตัวนี้ได้ เสี่ยงตัวนั้นตาย
ไม่ได้ใครเนี่ย ที่91.9